สบายดีเมิดสุคู่สุคนเด้อ พบพ้อกันกะอยู่นาคือเก่า มื้อนี้สาวน้อยมาพร้อมกับเปลือกไข่ <laughs> เปลือกไข่สาวน้อยสิเอา โอ๊ย เหี่ยมาแล้ว <laughs> โอ๊ย เหี่ยซ้ำ เสียดาย อันเปลือกไข่นี่สาวน้อยสิเอามาไว้ตากแดด เพราะว่าอันนี้สาวน้อยเอามาใหม่จากบ้านเนาะ เป็นเปลือกไข่ที่เฮาทอดกินทุกมื้อนั่นแหละ ไข่ที่เฮาทอดกินต้มกินทุกมื้อนั่นแหละ เปลือกไข่มันสาวน้อยก็สิเก็บไว้เนาะ ตอนนี้สาวน้อยสิเอามาทำการตากแดดซะก่อน ก่อนสินำเอาไปตำแล้วเอาไปใส่ในอันพืชผักของเฮา เพราะว่าไข่เพิ่นมีความเปียกของไข่ความเหนียวเนาะ คันเฮาเอาไปใส่โลดนี่ก็ย้านมดย้านแมงไม้มาตอม เฮาก็เลยต้องเอามาตากให้เพิ่นแห้งซะก่อน สาวน้อยสิเทตากไว้ตรงนี้ เทใส่ตรงนี้เลย ตากไว้ซะก่อน ให้มันแห้ง ให้คราบไข่ คราบอีหยังแห้งออกไปนี่แหละ เพราะว่าเพิ่นสิเปียกๆ เนาะ คันเอาไปใส่โลดก็ย้านเป็นภัยต่อผักเฮา เพราะว่ามดมันสิมาตอม มันแห้งได้ที่เรียบร้อยแล้ว สาวน้อยก็สินำเอาไปตำ แล้วก็ผสมใส่กับขี้เถ้าถ่าน ขี้เถ้าไฟเฮานะเนาะ เอาไปใส่พืชผักในสวนของเฮาจ้า มันมีโปรตีน มีผลดี มีประโยชน์ต่อพืชผักของเฮา อย่าถิ่มเด้อเปลือกไข่ เก็บเอาไว้ใส่เด้อจ้า ไปละ เดี๋ยวไปหาเฮ็ดเวียกแนวอื่นซะก่อน บ๊ายบาย